FC แห่ชื่นชมการกระทำเมย์พิชญ์นาฏหลังแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน เรียกได้ว่าน่ารักอบอุ่นจนแฟนๆน้ำตาไหลเลยแหละค่ะสำหรับโมเมนต์ที่ไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงศิริการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนักแสดงและนางแบบสาวคนดัง อย่างเมย์พิชญ์นาฏสาขากร แต่งงานอย่างเป็นทางการ หลังก่อนหน้านี้ได้มีการเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย เรื่องที่จะแต่งงานแล้ว ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆออกมาโพสต์คลิปวินาทีคุกเข่าขอแต่งงาน ก็ทำเอาแฟนๆชื่นชมหนักมาก เพราะในช็อตที่ฝ่ายชายกำลังคุกเข่าเพื่อสวมแหวนเมย์ เมย์ก็ได้ยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนที่จะลงไปนั่งคุกเข่าในระดับเดียวกัน แล้วสวมกอดกันอย่างอบอุ่น จนแฟนๆชื่นชมเลยว่า ในขณะที่ผู้ชายคุกเข่าจะสวมแหวน ผู้หญิงก็คุกเข่ากอด คือรักและให้เกียรติกันมากๆ เป็นเจ้าสาวคนแรกที่เห็น เจ้าบ่าวคุกเข่าสวมแหวนให้และยกมือไหว้ แล้วนั่งลงเสมอกับเจ้าบ่าวและกอดเจ้าบ่าว ภาพคุณเมย์ออกมาสวยงามมากๆค่ะ ดีใจแทนเจ้าบ่าวที่ได้คู่ชีวิตที่ดีน่ารักทำเอาแฟนๆชื่นชมไม่ขาดเลยว่า เป็นว่าที่เจ้าสาวที่ให้เกียรติว่าที่เจ้าบ่าวของตัวเองสุดๆ เพราะปกติแล้วส่วนใหญ่จะยืนเฉยๆ รอให้สวมแหวน แต่เมย์มีการยกมือไหว้ขอบคุณ และลงไปนั่งคุกเข่าระดับเดียวกันกับฝ่ายชายด้วย